สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fix My Port โดย FINNOMENA กับผมวิรพลบางแวก Portfolio Specialist จาก FINNOMENA นะครับ รายการนี้เราพบกันครั้งแรกครับ เป็นรายการที่จะมีคอนเซปต์ในการนำพอร์ตการลงทุนจากนักลงทุนจริงๆ ซึ่งเราได้ขออนุญาตแล้ว แล้วก็มีการปิดข้อมูลส่วนตัวนะครับ มาให้นักลงทุนทุกท่านดูเพื่อ แนะนำในการ fix พอร์ตครับ ปรับพอร์ต หรือคำแนะนำในการลงทุนในอนาคต ซึ่งผมหวังว่าคำแนะนำเหล่านี้จะได้ใช้เป็นแนวทางความรู้ในการลงทุนของนักลงทุนหลายๆท่านที่ติดตามรายการนี้อยู่นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ อี พี นี้ครับเป็น อี พี แรกเป็นสัปดาห์แรกครับ ผมก็ได้มีพอร์ตนึงครับที่ผมรู้สึกว่าได้พบลูกค้าหลายๆท่านแล้ว ผมได้จำลองขึ้นมาครับพอร์ตนี้คิดว่า นักลงทุนหลายๆท่านน่าจะมีพอร์ตในลักษณะนี้อยู่ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยขนาดไหน เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนหลายๆท่านครับ เราไปดูกันเลยนะครับสำหรับพอร์ตนี้จะเป็นพอร์ตหุ้น Growth ครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณเจ็ดกองทุนด้วยกันนะครับ เห็นหน้าค่าตาแล้วเนี่ยชื่อผมคิดว่าน่าจะคุ้นตาแล้วก็มีในกองทุนมีในพอร์ตของนักลงทุนหลายๆท่านที่กำลังดูรายการนี้อยู่ครับ ผมเชื่อเลยว่าอย่าง asp evochina หรือ TCHCON เนี่ยหรือรวมไปถึง V CYBER TGENOME เนี่ยน่าจะมีอยู่ในพอร์ตการลงทุนของเราทุกท่านนะครับ ดังนั้นแล้วคำถามคือจะเอายังไงต่อ ถ้าจะถือไปน่าสนใจหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แล้วถ้าใครมีหน้าตาพอร์ตลักษณะนี้เลยที่มีหุ้น growth อยู่เยอะๆเนี่ยจะเอาอย่างไรต่อจะปรับปรุงออกไปไหม จะเอาหุ้นที่เป็น defensive เข้าไปหรือไม่ เรามาดูเคสกรณีศึกษานี้กันนะครับ ผมให้ดูภาพรวมหน่อยนะครับ ภาพรวมนี้มีประมาณเจ็ดกองทุนครับ ผมแยกออกมาให้เห็นภาพชัดมากกว่านั้นก็คือลงทุนหุ้นทั่วโลกหรือภูมิภาคอยู่สองกองทุนครับ ก็จะลงทุนอย่างอ่ะอย่างจีนเป็นต้นสหรัฐ หรือลงทุนเป็นแบบ global หรือเอเชียนะครับ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มที่ลงทุนทั่วโลกหรือภูมิภาค มีทั้งหมดสองกองทุนครับ แล้วก็ลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมครับ ที่เขาเรียกกันว่า thematic คือกระจุกตัวอยู่เฉพาะอุตสาหกรรมนั้นๆ ในปัจจุบันก็จะเยอะขึ้นนะครับ อย่างเช่นลงทุนในกลุ่มที่เป็นจีโนม บริษัทที่พัฒนาเรื่องของยีนนะครับ หรือลงทุนในกลุ่มที่เป็น อีคอมเมิร์ซนะครับ อันนี้จะมีอยู่ห้ากองทุน ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ สำหรับลักษณะผู้ลงทุนอย่างนี้ครับ ก็จะมีอายุประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปีครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะของคนกลางวัยนะครับ แล้วก็ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว แน่นอนจะต้องมีสภาพทางการเงิน แล้วก็สภาพการลงทุนเนี่ยประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะผ่านความผันผวนมาระดับหนึ่ง ดังนั้นสภาพทางการเงินแน่นอนรับความเสี่ยงได้สูงครับ สภาพทางจิตใจน่าจะมีประสบการณ์มาในลักษณะหนึ่งแล้ว ด้วยสภาพทางการเงินครับ เลยทำให้มี bullet สองครับ แน่นอนส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเจอมาพอร์ตการลงทุนมักจะมีอย่างน้อยสองพอร์ตขึ้นไปครับ โดยที่จะมีพอร์ตหลักเนี่ยคือเขาเรียกกันว่า core port ครับ เป็น asset allocation นะครับ ส่วนพอร์ตที่สองเนี่ยจะเป็นพอร์ต Satellite ครับก็คือมีลักษณะการลงทุนที่เสี่ยงหน่อย อย่างเช่น Mega Trend หรือเอาไว้เทรดครับสัดส่วนจะไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนหรือว่าเอ่อ wealth ทั้งหมดในชีวิตครับดังนั้นแล้วความผันผวนที่เขารับได้เนี่ยจะเยอะหน่อยอย่าง Mega Trend เนี่ยขึ้นลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของ wealth ทั้งหมดดังนั้นแล้วความผันผวนจะไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อเอ่อ wealth ทั้งหมดของชีวิตของเขานะครับดังนั้นการลงทุนในลักษณะนี้จะเริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆครับเป็น Core and Satellite Port นะครับผมก็เลยจำลองขึ้นมาให้ดู เราไปดูครับผมเอาเจ็ดกองทุนมาแกะให้ดูเลยว่าสัดส่วนทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีประมาณไหนกันนะครับ กลุ่มที่ลงทุนเป็นภูมิภาคหรือ country ครับในที่นี้เป็นสีน้ำเงิน region slash country นะครับมีอยู่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็กลุ่ม thematic ครับที่กระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ยมีอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับตีง่ายๆคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองสิ่งที่เห็นนี้เลยเอาแค่สไลด์นี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเป็นพอร์ตที่น่าจะมีความผันผวนที่สูงพอสมควรเลยนะครับสิ่งที่อยากจะปรับปรุงจากการเห็นสไลด์นี้อย่างแรกคือลดความผันผวนซะหน่อยครับเดี๋ยวจะทำยังไงเราไปดูกัน ไปดูกันต่อครับผมแกะเข้าไปอีกในแต่ละกองทุนเลยคูณสัดส่วนออกมาให้ดูครับเขาลงทุนในหุ้นที่อยู่ในอเมริกา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเป็นจีนทั้งแผ่นดินใหญ่จีนทั้งที่ list อยู่ใน offshore เรารวมกันทั้งหมดเรียกว่า All China สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ในยุโรปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรปนี่น่าสงสัยว่ามาจากไหนกันใช่ไหมครับเป็นกลุ่มกองทุนที่อยู่ใน TESGGREEN หรือว่ากลุ่มที่เก่งเรื่องพลังงานสะอาดครับบริษัทยุโรปจะเก่งในเรื่องนี้นะครับแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะอยู่ในกลุ่ม emerging market ครับก็ถ้าดูภาพรวมอันนี้แล้วคอมเมนต์เลยคือเหมาะสมกับการถือเป็น mega trend ครับก็คือสหรัฐกับจีนเนี่ยแน่นอนอีกหน่อยจะก้าวขึ้นมาเป็นระดับมหาอำนาจของโลกแข่งขันกันด้านเทคโนโลยีแล้วก็ใครที่ลงทุนแน่นอนได้รับประโยชน์จากการแข่งขันนี้นะครับในส่วนของยุโรปเนี่ยถ้าคุณลงทุนในอุตสาหกรรมที่ถูกต้องเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้อย่างเช่นกลุ่มพลังงานสะอาดครับอีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนใน emerging market ก็ช่วยในเรื่องของการเติบโตครับในบางครั้ง emerging market หรือกลุ่มตลาดเกิดใหม่เนี่ยก็จะเติบโตในบางช่วงเวลาครับอย่างเช่นช่วงที่เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะครับก็เขาจะส่งออกพวกวัตถุดิบได้เยอะดังนั้นแล้วเศรษฐกิจจะกลับมาดีตลาดหุ้นก็จะฟื้นตัวครับหรือจะเป็น emerging market อื่นๆอย่างเช่นพวกเกาหลีใต้ไต้หวันกลุ่มนี้ก็มีความโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีเช่นเดียวกันดังนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วย cap ความผันผวนแล้วก็หา growth ให้กับพอร์ตได้นะครับ เราไปดูกันต่อครับผมแกะออกมาแล้วแล้วพบอะไรบางอย่างที่จะมาคอมเมนต์กันนิดหนึ่งหนึ่งครับจะเห็นว่ามีการลงทุนในสหรัฐและจีนผมไปแกะดูกลุ่มที่ลงทุนในจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่กับอาลีบาบาเต็นเซ็นเหมยถวนและ เจ ดี ดอท คอม ครับกลุ่มนี้เราน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วในช่วงที่ผ่านมานับตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐบาลเนี่ยเข้ามาควบคุมในการ เอ่อ list ไอ พี โอ ก็สร้าง sentiment ที่ไม่ค่อยดีกับกลุ่มนี้นะครับ แล้วเข้ามาควบคุมในเรื่องของการผูกขาดตลาดในเรื่องของเอ่อเรื่องของ Data ดังนั้นแล้วกลุ่มนี้ได้รับแรงกดดันอยู่นะครับ เราจะเห็นว่าพอร์ตเนี่ยจะเห็นแดงอยู่พอสมควรเลย ก็ได้รับแรงกดดันจากกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าจะเอาอย่างไรต่อ ในส่วนสหรัฐครับ มีหุ้นเทคโนโลยีอยู่เยอะเช่นเดียวกัน ก็เป็นหุ้น growth เนาะดังนั้นแล้วอย่าง V CYBER รวมไปถึง เค ยู เอส เอ เนี่ยเขาก็ลงหุ้น growth ในสหรัฐครับ จะเห็นว่าเป็นกลุ่มหุ้น growth และได้รับผลประโยชน์จากการที่โควิด สิบเก้า เนี่ยมาระบาด เช่น Shopify Twitter Square หรือ Twilio เนี่ยเราก็ต้องดูต่อไปครับว่าในอนาคตเนี่ยเขายังสามารถเติบโตได้ต่อหรือไม่ หรือจะได้รับประโยชน์อย่างแรงๆเลย แล้วก็ราคาขึ้นมาเยอะๆจากโควิด สิบเก้า ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน outlook ส่วนนี้ แล้วก็จะปรับพอร์ตอย่างไรกันครับ ภาพรวมที่ผมเอามาแล้วต้องคอมเมนต์กันสักหน่อยครับ ก็คือพอร์ตการลงทุนเนี่ยเป็นพอร์ตลักษณะ พี เอ วาย ครับ ลงทุนในกลุ่ม Mega Trend เห็นไหมครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม Mega Trend ดังนั้นจะไม่ค่อยเทรดนะครับ Mega Trend คือถือลงทุนในระยะยาวประมาณ สามถึงห้า ปีขึ้นไป บางพอร์ต บางกองทุนเราจะเห็นว่า Fund Manager มาแนะนำว่าต้องเกิน ห้า ปีขึ้นไปซะด้วย ดังนั้นแล้วการเทรดจะน้อยนะครับ ไม่อยากให้มีการซื้อขายที่บ่อย อาจจะมีการซื้อที่บ่อยเวลาเขาลงเยอะๆ ก็ซื้อเก็บเข้าไปเรื่อยๆ เพราะคุณมองยาวอยู่แล้ว สองครับ มีสัดส่วนหลักในจีน แล้วก็สหรัฐ ซึ่งดีอยู่แล้วครับ เหมาะสมกับการเติบโตในระยะยาว อย่างไรก็ตามครับ การที่เขากระจุกตัวอยู่ใน thematic ที่มากเนี่ย ความผันผวนมันมักจะสูงครับ เห็นไหมครับ ก่อนหน้านั้นที่เราให้ดูกัน thematic มีอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นถ้าความผันผวนเขาเกิดขึ้นเขาปรับตัวลงมาแรง เวลางบออกมาไม่ได้ดีอย่างที่คาดเนี่ย เขาจะปรับตัวลงแรงๆ ดังนั้นความผันผวนกับพอร์ตนี้จะสูงอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำเลยคือผมจะแนะนำให้ลดความผันผวนลงโดยมีการลดสัดส่วนในกลุ่มของ thematic ลงครับ หรือกลุ่มที่กระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆลง ไม่ได้ลดจนเหลือศูนย์นะครับ เพียงแค่ลดสัดส่วนลง และจะเพิ่มกลุ่มกองทุนที่เป็นกลุ่ม growth เหมือนกัน แต่ลงทุนอยู่ใน global หรือ region อย่างเช่น วัน ยู จี จี เป็นต้นครับ หรือว่าลงทุนในสหรัฐหรือจีนเพิ่มนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะสามารถลงทุนในหลายอุตสาหกรรมได้ ซึ่งแน่นอนเป็นการช่วยเรื่องของการกระจายความเสี่ยงด้วย แล้วก็ลดการกระจุกตัวของพอร์ตเราด้วยนะครับ ถามว่าเราจะปรับยังไงดี สิ่งที่ผมเอามาให้ดูครับ ที่ผมสี่เหลี่ยมสีเขียวไว้คือจะมีการปรับสัดส่วนเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมสีแดงจะมีการปรับสัดส่วนลงครับ ทุกกองทุนเป็นกองทุนที่ดีอยู่แล้วครับ ดังนั้นเราจะไม่ขายทิ้งให้หมด แล้วก็เหมาะสมกับการเป็น megatrend อยู่แล้ว ผมมาไล่คร่าวๆดูนะครับ อย่าง asp evochina เนี่ย โอ้โห ชอบลงทุนในกลุ่มหุ้นจีนที่เป็นหุ้น growth ครับ มองภาพในอนาคตจีนครับ ถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยมาควบคุมในเรื่องของการผูกขาดตลาดได้เรียบร้อยแล้ว ควบคุมในเรื่องของ Data ที่เขากลัวจะมีการแบบปล่อยให้หลุดออกไปสู่มือต่างชาติได้เรียบร้อยแล้ว มันจะส่งผลให้ตลาดของเขาเนี่ยมีการแข่งขันอย่างมีประสิทธิภาพ ภาพที่เห็นต่อไปหลังจากนี้คือบริษัทที่น่าสนใจจะเริ่มผุดเข้ามาในตลาดมากขึ้น เราจะไม่ได้มีแค่ Tencent Alibaba แล้ว เราจะได้มี บริษัทอื่น ซึ่งแน่นอนจะ offer เรื่องของโอกาสในการลงทุนมากขึ้นครับ ดังนั้นแล้วทั้งกลุ่มที่จะมาใหม่ทั้ง Tencent Alibaba ที่มีอยู่ พอ sentiment เหล่านี้หายไป อย่างน้อยๆเขาได้ฟื้นตัวครับ และมองยาวๆ กลุ่มนี้มี growth อยู่แล้วครับ e-commerce เป็นต้น การเล่นเกมทั่วโลก e-sport เป็นต้นครับ หรือว่ากลุ่มที่เป็น Data ซึ่ง Alibaba เข้ามาเล่นเรื่องของ Cloud แล้ว ภาพในอนาคตเขายังมี growth อยู่นะครับ ดังนั้นแนะนำให้เพิ่มนิดนึงครับ เดี๋ยวจะเพิ่มมาเยอะ แล้วเดี๋ยวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับ เรามาไล่ในกลุ่มที่ต้องลดกันบ้างอย่าง เค ยู เอส เอ ครับ กองนี้เป็นกองที่ดีอยู่แล้ว กองทุนนี้ลงทุนหุ้น growth ในสหรัฐครับ ก็อาจจะลดสัดส่วนลงนิดนึง ซึ่งเดี๋ยวจะมีแผนถัดไปครับ กองนี้ไม่ใช่ไม่ดี แต่เราลดเพื่อลดความผันผวนนะครับ ต่อมาเป็น thematic ล้วนๆละ TESGGREEN ครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ลงทุนในพลังงานสะอาด พลังงานยั่งยืน ถ้าไปดูกันลึกๆ กองทุนนี้เป็นกองทุนที่ลงทุนในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน พลังงานสะอาดครับ ก็จะมีหน้าหุ้นลงทุนในพวกพลังงานแผงโซลาร์เซลล์ wind turbine หรือว่าพวกฟาร์ม พลังงานลมครับ ดังนั้นแล้วกระจุกตัวไปนิดนึงถืออยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเยอะเกินไปลดลงมานิดนึงครับ แต่ในอนาคตแน่นอนผมคิดว่า แนวโน้มจะต้องใช้กันเยอะมากขึ้นครับ em อย่างนี้จะเป็น emerging market นะครับ ก็จะลดลงมาสักนิดนึงครับ ก็น่าสนใจอยู่ยังมี growth อยู่ แต่เราจะลดเรื่องความผันผวนนิดนึง แล้วก็จะหนักไปทางจีนด้วย ซึ่งเรามี asp Evo อยู่แล้วนะครับ การจัดเพื่อให้ความผันผวนมันเหมาะสม ที่เหลือจะเป็นกลุ่ม ARK นะครับ อย่าง TGENOME V CYBER อย่างนี้ เรารู้ฝีมือกันดีอยู่แล้วสำหรับคุณ เค ที Wood ก็ความผันผวนเขาเยอะหน่อยลดลงมานิดนึง สุดท้าย TCHCON ครับ น่าจะได้ sentiment คล้ายๆกับ asp Evo ครับ ที่โดนกดดันด้วยหน่วยงานภาครัฐมากำกับดูแลเรื่องของเอ่อ security data ตรงนี้นะครับ ยังน่าสนใจอยู่ในอนาคตและกำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องหลังจากเขาจัดการได้ไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวภาพที่เห็นอยู่มันจะปรับมาเป็นอย่างนี้ครับ ผมอยากให้เพิ่มตัวกองทุนหุ้นเติบโตทั่วโลกครับ ซึ่งเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว แล้วก็รู้ฝีมือของ Baillie Gifford กันดีอยู่แล้วครับ ซึ่ง วัน ยู จี มีกองทุนหลักเป็น Baillie Gifford ช่วยในการบริหารอยู่ครับ ผมจะเพิ่มสัดส่วนขึ้นมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเลย กลุ่มนี้น่าสนใจครับ เขาลงทุนในหุ้นจีนมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเขามองเห็นความน่าสนใจของหุ้นจีนในอนาคตนะครับ เพิ่ม asp Evo มาเพียงเล็กน้อยครับ จาก สิบแปดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะมีการปรับสัดส่วนเล็กน้อยครับ อย่าง เค ยู เอส เอ อย่างนี้ครับ แล้วกลุ่ม Thematic ที่เหลือเนี่ยจะลดลงมาเหลือประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ภาพที่เห็นอยู่มันจะเป็นอย่างไร ทำไมถึงลดความผันผวนได้ เราไปดูกันต่อครับ เราเห็นแล้วไม่ใช่อันนี้นะครับเราเห็นแล้วนะครับว่ากลุ่ม region จะเพิ่มขึ้นครับเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก่อนหน้านั้นจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเชื่อว่าความผันผวนจะลดลงแน่นอนมีความผันผวนอยู่ครับแต่จะลดลงครับกลุ่มที่จะ cap ความผันผวนให้ลดลงมาเลยคือ Thematic ครับจะลดลงจากประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้จะลดลงมาแล้วจะช่วยเรื่องความผันผวนที่ลดลงมาได้ครับเป้าหมายผมต้องการให้ถือ Thematic ระยะยาวอย่างมีความสุขคือลดความผันผวนลงมาหน่อยนะครับ สุดท้ายแล้วถ้ามองเป็นภาพของภูมิภาคหรือรายประเทศเนี่ยแทบไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงครับลงทุนในสหรัฐอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ All China เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะประมาณครึ่งๆครับระหว่างสหรัฐกับจีนก็เหมาะสมกับการลงทุนในอนาคตอยู่แล้ว em ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยุโรปลดลงมาหน่อยเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็เนื่องจากกระจุกตัวอยู่ในกลุ่ม Infrastructure ที่เป็นกลุ่ม Green Energy นะครับแล้วก็อยากให้ลดลงมาหน่อยแต่มันไม่ได้เปลี่ยนมีนัยสำคัญมากนะครับ ก็เชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านนะครับมีพอร์ตในลักษณะนี้อยู่แล้วก็ต้องการอยากจะทราบว่าในอนาคตยังถือได้หรือไม่ตอบเลยครับถ้ามีพอร์ตลักษณะนี้อยู่ถือได้ครับแล้วก็ถือยาวๆไปนะครับความข้ามความผันผวนมันไปนิดหนึ่งมันจะเจอในอนาคตอย่างแน่นอนถ้าลงก็น่าทยอยสะสมครับแล้วก็ลดสัดส่วนลดความผันผวนมันลงหน่อยนะครับอาจจะเพิ่มหุ้น region หรือหุ้นที่เป็น country เข้ามา ครับอย่างที่ผมเอา วัน ยู อี จี เข้ามาช่วยในการ balance port ครับก็ถ้าใครสนใจการปรับปรุงหรือคำแนะนำในลักษณะนี้จาก FINNOMENA เนี่ยก็สามารถส่งพอร์ตการลงทุนของทุกท่านเข้ามาครับในลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีแปะกันให้แล้วก็สิ่งเดียวครับที่เราอยากได้คือมีเงื่อนไขนิดนึงครับก็คืออยากให้มีสินทรัพย์มากกว่าสองล้านบาทขึ้นไปครับเพื่อให้มีการจัดพอร์ตกระจายในหลายสินทรัพย์อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ใครสนใจสามารถส่งเข้ามากันได้ครับ สำหรับวันนี้ครับ อี พี แรกก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันใน อี พี ถัดไปครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ